สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการเชฟกระทะทองแดงนะครับ
โหยหา ความรักความเมตตา
ผมมีเมนูที่อร่อยทำได้ง่าย สามารถทำได้อยู่ในบ้านในช่วงโควิดนี้ได้เลยครับ นั่นก็คือผักโขมอบชีส ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นเราจะอุ่นเตาอบด้วยไฟบน สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนผสมก็จะประกอบไปด้วยผักโขมต้มสุกและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หอมหัวใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋าครับ กระเทียมเล็กน้อย มอสซาเรลล่าชีสชนิดขูดเส้น พาร์มาซานชีส แป้งสาลีอเนกประสงค์ เนยสดรสเค็ม เกลือป่น พริกไทย และนมสดรสจืดครับ เริ่มต้นเราจะทำ white sauce กันก่อนนะครับ ใส่เนยลงไปครับ และตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อย และตามด้วยนมลงไปครับ คนให้เข้ากันครับ ปรุงรสด้วยพริกไทย พาร์มาซานสักเล็กน้อยครับ ก็จะได้ไวท์ซอสแล้วครับ จากนั้นก็พักไว้แล้วก็เรามาทำกันในส่วนของผักโขมกันครับ ตั้งกระทะใส่เนย และตามด้วยน้ำมันครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ผัดหอมจนสุกครับ ใครชอบกินกระเทียมก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย ต่อไปตามด้วยผักโขมครับ ตามด้วยน้ำซุปครับ เติมเกลือพริกไทยเล็กน้อย นำทั้งสองส่วนมาผสมกันครับ ตักใส่ถ้วยแก้วครับ ผมคิดว่าเด็กหลายๆคนคงจะชอบ โดยเฉพาะเด็กที่ไม่กินผักครับ ต่อไปเราจะไปทำกระแตงนะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสก็คือโรยชีสไปอบแล้วก็ทำให้เกรียมครับ มอสซาเรลล่าชีสตามชอบเลยครับ แล้วเราก็จะเอาเข้าเตาอบ อบให้เกรียมเลยครับ อบประมาณสัก ยี่สิบ นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผักโขมอบชีส แนะนำให้ทานตอนร้อนๆนะครับ ชีสเยิ้มๆ อร่อยสุดๆเลยครับ
Oh man, the spinach is so tender, so cheesy. Wow. Yeah.